สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Brawl Stars กับ brawler ที่มีชื่อว่า ลอรี่นั่นเองนะ ลอรี่ and แลรี่ หรือว่าแลรี่ and ลอรี่วะ ลืมชื่อตัวละคร คือภาษาไทยกับภาษาอังกฤษมันเหมือนกันอะลอรี่อ่าแลรี่ and ลอรี่นั่นเอง ไม่ใช่ลอรี่ and แลรี่เนาะ สำหรับตัวละครตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวละครสองตัวก็คือ ลอรี่เออแลรี่เป็นตัวเรา ลอรี่เป็นตัวควบคุม ตัวของซูเปอร์ โดยตัวของเราเนี่ยจะมี damage ประมาณนี้ ระยะไกลบรรจุกระสุนช้าวิ่งเร็วนะ แต่ซูเปอร์ไม่แน่ใจ อ๋อวิ่งเร็วเหมือนกัน ระยะกลาง แล้วสรุปเราชื่อว่าอะไร ก็แลรี่ไง เออ ใช่ พลังชีวิตประมาณนี้ โดยพลังชีวิตมันก็เท่ากับร่างต้นเลยนี่หว่า อ่า stat ก็จะประมาณนี้นะ ในเวลเก้า อยากอัพเวลสิบอยู่ทุกคน แต่ตอนนี้ยังไม่อัพตันนะ เพราะว่าไม่มีงบเนี่ย งบพันหนึ่ง อาจจะซื้อเกียร์มาใช้ได้แต่ไม่ใช้ดีกว่า โดยสำหรับ ความสามารถก็จะมีทั้งหมด ประมาณนี้นะคือ อ่า อันแรกเป็น gadget คำสั่ง สับเปลี่ยนเอง โดยจะทำให้การโจมตีของลอรี่และแลรี่เปลี่ยนรูปแบบกันนั่นเองนะ เออ ลืมอธิบายการโจมตีเลย สำหรับลอรี่หรือตัว เออ แลรี่ แลรี่ ไม่ใช่ลอรี่ โอ้โห พูดสลับชื่อกันมากเลย แลรี่เนี่ย ก็จะตีเป็นเหมือนตัวขว้างแบบพวกตัวขว้างนะ ส่วน ลอรี่จะตีเป็นเหมือนเชลลี่ ที่ตีสองครั้งหรือมันเหมือนแดเรลวะ แดเรลที่ตีไกลกว่านะ โดยเมื่อกดใช้เนี่ย ลอรี่จะสลับการโจมตีกับแลรี่นะทุกคน ทั้งสองคนจะสลับโจมตีกันไปกันมานะ ฉะนั้น อันนี้ก็ไม่รู้ว่าสำหรับคนที่ถนัดการตีธรรมดามั้ง ไม่รู้ ไม่ ไม่ได้ใช้ด้วย ไม่ซื้อใช้ด้วย อันต่อมาเป็นคำสั่งล่าถอยอันนี้ใช้ ใช้ดีมาก โดยแลรี่กับลอรี่จะพุ่งสลับตำแหน่งกัน แล้วก็เยียวยาเลือด สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ อ๋อ และ gadget นี้เนี่ย ถ้าพุ่งใส่หินเนี่ย มันจะไม่สลับที่กันนะ มันจะชนหินทุกคน ชนพวกแบบหิน พวกสิ่งก่อสร้างเนี่ย มันจะชนหากันนะ แล้วก็อัน Star Power ซึ่งเราจะมาพูดถึง Star Power ข้อ ปฏิบัติ <laughs> ไม่รู้ อ่านถูกไหม ข้อบังคับปะ โดยปกป้องนั่นเอง โดยความสามารถง่ายนะ เมื่อลอรี่อยู่ในระยะ ความเสียหายทั้งหมดจะส่งผ่านไปที่แทนเขาอะอะไร ก็คือพูดง่ายนะ คือถ้าลอรี่อยู่ใกล้แลรี่เนี่ย ถึงแลรี่จะโดนโจมตี แต่ damage จะส่งไปหา ลอรี่นั่นเอง ก็คือเหมือนตัวอมตะแหละ ก็คือเราเนี่ยจะไม่ได้รับ damage นะ จะเป็นลอรี่คนเดียวที่ได้รับ damage นั่นเอง ส่วนนั้นที่สองคือข้อปฏิบัติช่วยเหลือ ก็คือเมื่อลอรี่เนี่ยโจมตีใส่ใครก็ตาม อ่า จนถ้าโจมตีโดนใครเนี่ย มันจะทำให้ แลรี่เนี่ยบรรจุกระสุนได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ซึ่งอันนี้ไม่รู้ มันมีประโยชน์มากในด่านตี ด่านปล้นสะดมนะ แต่ไม่ ไม่ได้เล่นนะ อ่ะ ก็ถ้าเซตแบบนี้มันจะดีมากเพราะว่าใช้คอมโบอย่างนี้ได้ เราจะมาพูดถึงเซตนี้ก่อน เออ อันนี้ไม่ใช่เซตสมบูรณ์นะ เดี๋ยวจะเล่นเซตสมบูรณ์ให้ดู ถ้าปั้นลอรี่ให้ถึงเลเวลสิบได้ โดย เราจะใช้เทคนิคง่ายๆ คือตอนนี้มันยังใช้สมบูรณ์ไม่ได้ เพราะว่ามันยังไม่ได้ซื้อเกียร์สำคัญนั่นเองนะ โดยเราจะใช้การวางลอรี่ลงไป รับ damage แทนเราได้เรื่อยๆนะ อ๋อ อย่างหนึ่งลอรี่สามารถเก็บ เก็บซูเปอร์ให้เราได้ โดยขอวานผู้พัฒนาช่วย nerf ข้อนี้ทีคือลอรี่เนี่ย ช่วยมันให้มันตีแล้วมันไม่เก็บซูเปอร์ได้ไหม แค่นี้ลอรี่ อมตะก็จะไม่มีอยู่แล้ว ใช่ แค่นี้ ให้ลอรี่มันเก็บซูเปอร์ไม่ได้อะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นอมตะอีกไหม แต่เงื่อนไขคือเราต้องเสกลอรี่เรื่อยๆนะคน โอเคเข้ามาตาแรกกันแล้ว โอ้เดี๋ยวอะไรเนี่ย โห ตาแรกก็เจอตัวตึงเลยนะ ตัวเคาน์เตอร์ โดยลอรี่เนี่ยมันจะปาเป็นเหมือนอะไรเนี่ย ม้วนเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อ ตัว เขาจะปาเป็นตัวที่ม้วนกันอยู่นะ ครับแรรี่ แล้วก็การโจมตีของแรรี่เนี่ย ในรอบแรกอ่ะ มันจะตีแคบๆนะ เพราะฉะนั้นระเบิดเนี่ยมันจะกว้างขึ้นนิดนึงนะทุกคน เออ เอ้ยทำไม อ๋อลืมไปมันแชร์ไปที่แลลอรี่นี่ว่ะ damage แชร์ คือ คือตี ตีมากกว่านี้ อ่า นิโก้ตัวเคาน์เตอร์ ตัวเคาน์เตอร์ฉัน ไปซะแล้วตัวเคาน์เตอร์ฉัน เหตุการณ์ อ้า กด gadget ไม่ทัน โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึง reload ก่อน คือไม่ไหวอะ เช็คพุ่ม เออ ลอรี่ตรงนู้น ไม่ใช่ใครวะ นิโก้ เออ ลอรี่ ตอดมัน สับตำแหน่งกับลอรี่ทุกคน ไม่ใช่เลยนะ เดี๋ยว เอาลอรี่ตุยไปแล้ว เอ้า โอ้โห อะไรนะ ลืม ฝั่งเราอะ ถ้าสังเกตดีเนี่ยฝั่งเรามันจะเป็นตัวที่แบบ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เพิ่งเห็น ถ้าเราเป็นคนตีอ่ะ ตอนที่มีลอรี่อยู่เราจะไม่ได้ซูเปอร์ด้วย เฮ้ย น่ากลัวแล้ว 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 มันแก้ศัตรูได้นะเนี่ย เฮ้ย เริ่มน่ากลัวนะ น่ากลัวนะ น่ากลัว ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยน่ากลัวมาก เราเจอเฮง ดูสกอร์เฮงสิแย่มาก แปดพัน damage ฝ่ายตรงข้ามคือเขาเล่นดีมากอะ ดูสกอร์ทีมเราสิ มี มีแค่เราคนเดียวที่ทำ damage ได้ถึงหมื่น โอ้โห ขอบคุณ โอ้โห เรียกว่าพอรู้ความสามารถที่แท้จริงของมันนี่โคตรเกรียนเลย คือ คือเมื่อเราตีตอนที่มีลอรี่ เราไม่ได้ซูเปอร์ หมายความว่าบัตก็จะไม่ได้ซูเปอร์ดิ ถ้าบัตที่ไก่แล้วมัน บอกก่อนว่านี่ยังไม่เวลสิบนะจ๊ะ เวลสิบเมื่อกี้โป๊กแตกเด้อ เพราะเวลสิบเนี่ย damage มันสูงอยู่นะ ไม่ได้ขี้ขี้เด้อ มาเลย สภาวะไม่กลัวใคร อ้าว เขาได้เกิดกันแล้ว มา อ๋อ ไม่จะตีใส่ลอรี่เช่นเดียวเลย ลอรี่จัดการมัน โอ้ย ลอรี่ save save ตัวเองหน่อย ลอรี่ ลอรี่ ลอรี่อย่าเพิ่ง โอเค จุ้มปุ่มอ้าว แล้วก็ มาคำสั่งล่าถอย โป้งเอง อ้าว เออ คือตอนที่มีลอรี่มีซูเปอร์นี่ขี้โกงมาก ว่าอยู่ทำไมเล่น เล่นไอ้นี่แล้วมันไม่เด้งซูเปอร์ให้ในมือ เล่นบอนนี่ แล้วทำไมซูเปอร์ไม่เด้งในมือว่าอยู่ ตีให้เร็วกว่านี้สิ ตีให้เร็วกว่านี้คิโตคุ เร็วกว่านี้สิ เร็วกว่านี้คิโตคุง โอ้โห เดี๋ยวสลับไปไม่เป็นอมตะหรือเปล่านะเมื่อกี้ และเราก็ได้สิบเอ็ดคิว เพราะมันคือบอท เออ อย่างที่บอกไปเพิ่งรู้ว่าลอรี่เนี่ย ตอนที่เราตีลอรี่อ่ะ แล้วลอรี่อ่ะอยู่ในสถานะอะไรนะ สถานะอมตะหรือเปล่า ไม่ เมื่อเสกลอรี่ออกมาแล้วใช้ Star Power นี้ ถ้าลอรี่เป็นคนรับ damage แทนอ่ะ ฝ่ายตรงข้ามจะไม่ได้เกจชาร์จซูเปอร์นะคน อันนี้คือความรู้ใหม่ มาหรือใช้ความรู้ใหม่ โอ้โห แล้วคนนั้นมัน ลอรี่ ลอรี่ ดาว common เอ่อ ดาวทองแดงหนึ่ง ดาวทองแดงหนึ่งแล้วอ่ะ เยอะมาก ทำไมเรายังไม่ได้ดาวทองแดงหนึ่งกันนะ เฮ้ย เราได้คิวเฉยเลย จำไว้ทุกคน คือจะบอกว่ารูปแบบการโจมตีของลอรี่เนี่ยมันจะแคบแล้วกว้างขึ้นเห็นไหม ดูระยะสเปซดีๆนะมันจะกว้างขึ้นเห็นไหม ปกติตรงนั้นมันไม่ควรโดนนะแต่มันโดนเฉยเลย เสกลอรี่ลงไปบนสนาม ให้ลอรี่มารับ damage แทนเราแล้วเราก็สลับเด้งเลยให้ลอรี่โคตรโกง ไม่ไม่ไม่นี่นี่โกงไปละสลับ สลับทำไมน่าจะใช้ในตาหน้า ไม่เป็นไรลอรี่ลอรี่ตีตรงนู้นลูกลอรี่ นี่อุ้ยเมื่อกี้มัน ลอรี่เป็นอมตะตอนพุ่งอ่ะทำไมมันเป็นอมตะ เฮ้ย โกงนะ โกงนะลอรี่จัดการมันเออ เล่นเล่นลอรี่แอนแลรี่คือสนุกข้อหนึ่งก็คือ เราสามารถเสกลอรี่ไปยัดหน้าฝ่ายตรงข้ามได้แล้วถ้าเราสลับอะลอรี่เป็นเหมือนอมตะเลยทุกคนเมื่อกี้ เฮ้ย เพิ่งรู้เออ และทุกคนจะได้รู้ว่าความโกงของลอรี่มันคืออะไร เดี๋ยวคิด อ่าสำหรับลอรี่เนี่ยเป็นตัวที่ ซื้อได้นะทุกคน แนะนำให้เปลี่ยนมาเลยเพราะว่ามันอ่ะเก่งเก่งแบบ meta เลยอ่ะติด meta เลย เพราะว่าในลีกอ่ะอ่าใน Power League หรือภาษาไทยของเราก็คือลีกแห่งพลังอ่ะ ลีกแห่งพลังเนี่ย เหลือสิบเจ็ดวันเองเหรอเออยังไม่ได้ไต่เลยอยู่ Diamond หนึ่งอยู่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปไต่ทีหลังเนาะสำหรับตัวของลอรี่เนี่ยมันแบนได้นะมันมันมันล็อกแบนเลยอ่ะตัวนี้มันโกงขนาดนั้นอ่ะก็ เอามาเพราะว่าตัวมันเก่งเนาะแล้วมันก็แค่ระดับ epic อ่ะใช้ใช้อะไรนะ ใช้มันเรียกว่าอะไรวะ ใช้เครดิตนิดเดียวนะก็คือประมาณ เก้าร้อยกว่าเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าทุกคนแค่เก้าร้อยเจ็ดสิบห้านะซึ่ง ถือว่าไม่ได้น้อยไม่ได้ ไม่ได้ใช้เยอะนะ เก็บจาก quest ตรงนี้ ประมาณถ้าจะถึง quest ตรงนี้ก็หนึ่งใครเติม pass ก็ลดลงเป็นสองเท่านะหนึ่งสอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเนี่ยมันพอดี epic เลยหรือถ้าใครแบบซื้อ pass ข้างบนไม่ต้องซื้อแต่คนมันมันสามารถแลกตรงนี้ได้ ตรงไหนวะ นี่ตรงเนี้ยสามารถแลกตัวละครระดับ epic ได้นะ เฉพาะระดับ epic แต่เนื่องจากเรามีครบแล้วมันก็เลยไม่ให้แลกอ่ะ อีกสามสามวัน pass นี้จะหายนะทุกคนซึ่งอยากเติม pass นี้มาก ก็อยากสอบถามนะว่าเราจะต้องซื้อ pass อ่า อ่ายี่สิบเก้าอ่าสองร้อยห้าสิบก่อนหรือว่าต้องซื้อหรือสามารถซื้อสามร้อยห้าสิบได้เลยทุกคน อันนี้อยากรู้นะ คืออยากรู้ว่ามันสามารถซื้ออ่าสามร้อยสิบได้ไหม สามารถซื้อร้อยห้าสิบได้เลยไหมทุกคน ใครรู้บอกด้วย สำหรับคลิปนี้ก็บาเออเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่พูดเลย สำหรับลอรี่เนี่ยก็ถ้าให้แนะนำนะ เอาอันนี้มา combo กับสองอันนี้ ได้หมด เดี๋ยวจะให้ ดูสูตรที่ลอรี่โกงมากนะลอรี่กับแลรี่โกงสุดๆนะมาดู กันในคลิปหน้านะคลิปหน้าโอเคสำหรับคลิปนี้ bye ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าๆเออไม่มีคลิปหน้าแล้วทุกคน bye